กราบสำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบิดสุหมองสุบอน
มัง
มันได้มาพบมาพ้อก็ซ่องแม่ขิงคำบ้านนา ตอนนี้ลุงลุงเพิ่นเข้าไปรอเช็คอินพี่น้อง แต่เพิ่นก็สิได้เวลากลับแล้ว
ถ่ายถ่ายนุ่นมากก่อนบอก
หายนต์มาลุงลุงขึ้นยนต์เนาะ
แล้วลงเป็น
ลุงลุงขึ้นยนต์หรือว่าลุงลุงขึ้นเครื่องบินแล้วจังสิพากันกลับพี่น้อง
โอเค
ขารอเนาะ
มาเบิ่งช้างแจ็คสันช้างอย่างขึ้นมาโอ้ย
ยายเงิงดีใจว่ายายเงิงได้เห็นสนามบิน
ดีใจพี่น้องดีใจ ดีใจร้ายมาเห็นสนามบิน
สวัสดีพี่น้อง ครั้งแรก
ได้เบิ่งยนต์
เนาะมาส้มยนต์เลย
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเลย
มาส้มยนต์มาส้มยนต์ครั้งแรก
เออ
แต่ยายเงิงยังบ่เห็นยนต์
บ่เห็นอยู่มันบินไปผ่าน
ยนต์ ยนต์ยังลงมา
เออเห็นอยู่ผ่านค่ะ
ที่รถพามาจะได้ขึ้นมาหอด
พี่น้อง
รอ
ตะกี้พากันอยู่
นะจะเสียช่วงหน่อยหนึ่งนะต้นไม้ต้นมันบัง
มองมากก็ต้องพ่อไว้
พี่ทางนี้
นะ
นี่มันน้ำผ้าขึ้นมาจังเห็น
ใช่พี่น้อง
จังเห็นเนาะเอานี่ว่าเป็นอันนี้เนาะ
อีกชั่วโมงหนึ่งนั่งนอนหรือถ่าอันนี้ก็ได้
นั่งนี่แหละ พากันนั่งสิเฮาก็ได้
อ่า
นั่งและยัง
นั่งซ่อมย่นลงมา
อู้ยังงังจะนั่งใช่
เขาจะเขียนอย่างนั้น
เดี๋ยวจะเขียนให้เจอ
เออมีคนจะมาเที่ยวพี่น้องเลย อืม เราก็ได้ก็จะจะล็อก แต่ยนต์มันมัน
เดี๋ยวพี่น้องอันนี้ก็สิ
อะไรนะพี่น้อง
เป็นสนาม นี่ นี่ไปจักมองลุงออกไปนะ
แม่นแม่ทั้งนี้แหละ
อืมหันได้ทางหันได้
ฮะ
ทางหันได้หันทางยางออกไปหัน
เนาะ
อืม
แล้วเพิ่นก็สิลง
ตอนที่ได้ล่อเบิ่งบนเนาะล่อล่อย่นมากพุ่นเนาะ
แม่รอรอ
ล่อย่นมาก
หมอเสร็จหน้านานลง แม่น หารุ่นย่นมาพี่น้อง <laughs> ย่นมาแล้วพี่น้อง
ใบใบใบบินนั่นเนาะ
เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
ใบพัดมันนะ
ย่นมาก
อ๋อเสียงว่าแม่นอีหยังพี่น้องบ่เคยเห็นยนต์พี่น้องเว้ย ตอนมันลงมาพอเฮาผัดบ่เห็นซะเดี๋ยวไปเผาว่ามาแล้วก็แม่พะแม่ เอ้า
ห้าละวันนกบิน
ไม่ได้มาทางเตอร์บ่
บ่แม่นเลย
คือผมคือผมมาทางเนอะ
มันลงไปพุ่นเลย
เอออ๋อพี่น้อง
แต่ว่าโอ้
นี่มาทางพี่
เห็นค่ะ
เด้พี่น้อง
มาเลย นี่เลย
ครับเครื่องก็บ่ได้ดับเลยนะ
เครื่องบินมาแล้ว ครั้งแรกพากันตื่นเต้นพี่น้องโอ้ยแต่ละคน แต่ละคนดีใจตื่นเต้นว่าสั้น เบิ่งยนต์เบิ่งยนต์ อันพระเจ้าอันเอาคนลงได้บัดนี้ บัดนี้คนก็ลงบัดนี้
มาลง
ลอกไว้เนาะ
เด้พี่น้อง เพราะว่าอยู่สวรรณเขตเฮาน่ะบ่มีอัน บ่มีอันตั๋วไปไทยเนาะพี่น้องมีแต่ตั๋วไปเวียงไปเวียงจันทน์ จากเวียงจันทน์น่ะจังสิไปอันต่างประเทศได้พี่น้องจังสิไปหลายๆประเทศได้แต่อยู่ในแขวงสะหวันเฮาก็สิไปได้ในแต่
กันซ้อมเด็ก
ภายในประเทศพี่น้อง
นั่ง เพื่อที่จอดบักบินได้ เพื่อจะ
อันนี้เขาเจ้าสิไปรับของบ่
เออรับเอาเครื่อง รับเอาเครื่องพี่น้องเป็นบุญเป็นวาสนา ยายเงิงน่ะอยากอยากอยากไปลงไปผู้ใด
บ๊ายบาย
อยากไปบาย
โอ้มาผูกเงินแบบ
อ้าวพวกพุทธศาสตร์ค่ะ
เอาก็ปลด ว่านะ ว่าเบิ่งครับพี่น้องมันรอบของเรื่องมือพี่น้องเป็นได้ดีใจความดีใจของแต่ละคนพี่น้องตื่นเต้นสุดยอดพี่น้อง
<laughs> ไปจากไหนเห็นแล้วอ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วผู้ประคุณ ประคุณ เป็นอะไรตื่นเต้น
เห็นยนต์พี่น้อง ได้ยนต์ฮะก็เคยเห็นยนต์นั่นแหละ
เอาเติมลมยนต์ เติมน้ำมันมั่ง เติมน้ำมันยนต์นะ
เออน้ำมันยนต์บ่น่ะ
ไว้นี่นะ
เติมยังไงเบิ่งเฮาคือเฮาเออเห็น
บ่ได้ว่าธรรมดาอธิบายพร้อมพี่น้อง
ที่ไปเติมลมยนต์ยนต์ไปที่มีที่ผู้ใหญ่
<laughs>
เบิด เบิดใหญ่ในประเทศลาวยนต์น่ะ
มีไร
เออ
เติมแก๊ส
อ๋อนี่เบิด
สอง สองร้อยสองร้อยคนน่ะก็เบิดใหญ่แล้ว
อ๋อลงลงพอดว่าสองร้อยที่นั่งไปแล้ว
เติมลมยนต์นี่เขาลงมา
ท่านนายไปเติมน้ำมันบอก
แม่นหมอดแล้วมานี่
มาแล้วเอ้ยเย็นหูเด้
มอดเพื่อเพื่อที่มอดได้นั่นมันโมเมนต์คอยย่นน่ะ
เย็นหูเย็น คนลงมาแล้วพี่น้อง
เด้เพิ่นลงมาแล้วพี่น้อง
ซ่อมเด้อบักคับสิลง
ไม่พัดก็ซ้ำไม่พัดลมเขาไปจักนะ
ซ่อมนั่นดิ พวนข้างในพุ่น พวน
โอ้ถ้าเราเป็นคันใดต้องคนลงเลยพี่น้องเลย
โอ้ยคุณ
เออก็ได้อยู่ก็
คนลงมาแล้วเสียงดัง
อันนั้นนี่กับอันนี้กระบอกชูเปอร์
นี่พี่น้อง
นี่
ได้เงิน
พวกฟ้าเปอร์บอกเปอร์บอก
ลำเดียวพี่น้อง ส
ยายเงิงล่ะรู้จักหมดเลยเนาะ
เขาบอกให้ฟังรายละเอียดยิบเลย
ยายเงิงล่ะรู้จักหมดเลย
ไปไปไปเอาหนุ่มไป ฮู้เบิดแต่บ่ฮู้จักงาน
อากาศเนาะพี่น้องว่า
แต่เพิ่นลงมาเลย
ใน โอ้แต่สิม่วนเนาะไปขึ้นเนาะ
วันนี้ก็ทั้งเพราะว่ามันมีเที่ยวเดียวเลย
เออ มีเที่ยวเดียว
แม่น
สองเที่ยวเพิ่นว่าแต่เที่ยวนี่
มีมือละเที่ยวบ่เอ้ย
บ่เที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับ
พูดแกน้ำมันมาใส่เลย
มือหนึ่งนะ
เติมน้ำมัน
แม่นมีเที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับแค่นั้น
บินคนกำลังลงตามตาม
ขาไปนะมีเที่ยวเดียวมือเดียวเนาะมือละเที่ยวเนาะ
แม่น แม่น
หรือว่าตามครบรอบบ่
ถ้าหามา แม่นถ้าหาสิไปเวียงก็ได้เที่ยวหนึ่ง
มีแต่
เมือละเที่ยวพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นบินออกมือละเที่ยวขาออกนี่เก้าโมงสี่สิบนาทีเพิ่นบินออกพี่น้อง
มักซิดากระไร ซิดากระลงมาหรือหลับหลับ อ่ะพอแล้วพี่น้องทำนี่ละ
ส่วนหลายก็สิมีคนในประเทศเนาะ
ขากลับเข้ามานี่ก็แปดโมงแล้วเพิ่นสิบินเข้ามาฮอด
พักแล้วพี่น้องยามได้ขี่มึงดิ
โมงสี่สิบเพิ่นบินเข้ามาฮอด ก็มีทางคนลาวแล้วก็
เป็นจั่งใดเด้ลบก็ลบบ่ได้บาด ลงก็ลงบ่ได้แล้วกัน
สิเป็นตาย้านกว่ารถเนาะแต่แต่ซ้ำรถเมล์ยังเป็นตาย้านเลย
สองร้อย
เข้าไปมันบ่รู้จักหยังบ่รู้สึกว่าเป็นตาย้านหยังดอกเข้าไปเลย เอาเบิ่งแหละ คือขี่รถนี่ล่ะ แต่ขี่รถเมล์เขายังย้านนะค่ะ งานไปเอาทาง
เป็นมีสังเกตแต่บางจุดนั่นแหละเนาะ
นี่ลุงสวยเห็นลุงสวย นี่ลุงสวยยืนทาง
อืม
บ่อันเลี้ยวบ่ได้เวิร์นได้ไหมเราเลี้ยวไปแล้ว ตั้งเลย ที่จะที่จะพุ่งพื้นแล้ว ที่จะพุ่งพื้นแล้วเลี้ยวไปเลย
ตอนนี้ลุงลุงกำลังสิกลับพี่น้องเพิ่นกำลังสิขึ้นเครื่องพี่น้องจ๋า
สิกลับเลยพี่น้องเพิ่นแน่มาเสียนเฮาอยู่บ่เนาะ
เห็น
เห็นบ่
เห็นกระจกบ่ได้บ่เห็น
เป็นกระจกใสเนาะ
น้องลุงขึ้นเครื่องแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
ลุงลุงขึ้นเครื่องนะขอให้ เพิ่นเดินทางปลอดภัยนะพี่น้องเนาะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อลุงลุงเด้อ
ขอให้เพิ่นมีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อลุงลุง
นะ
ถ้าพวกเฮามีบุญอีกก็ขอให้เพิ่นกลับมาเยี่ยมยามอีกเนาะ
เราเต้นเนี่ยน่ะ
แม่นถ้ามีบุญอีกครั้งก็ขอให้ได้พบได้เจอกันตลอดไปพี่น้อง
เราเต้นเนี่ยน่ะ
อ่าจะเป็นเราลุงเนาะ
น่ะเพิ่นกำลังขึ้นเครื่อง เครื่องเครื่องเครื่องขึ้นบ่แล้วสู่เฮาจังสิได้เมื่อเนาะ
เขาถือกระจุยรอเลย
แม่น กะยนต์สิออกตอนนั้นเก้าโมงสี่สิบนาทีพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิท่าเพิ่นเพิ่นขึ้นไปวิทย์พู้นแหละ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
วิทย์สายตาพู้นแหละสิได้กลับพี่น้องเอ้ย
ขณะนี้กรุณาไปขึ้นเครื่องโดย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เลยตอนนี้
ตอนนี้เก้านา เก้าโมงสามสองนาที
อีกอีกสิบอีกสิบสี่นาทีอีกสิบเก้านาที
อีกสิบแปด
บ่แบบว่าเพิ่นขึ้นก่อนเนาะเพิ่นขึ้น
เออสิบแปด
แม่
ไปนั่งก่อน
ได้
งานเก่าเลยแต่ละมื้อนะ
แต่ผู้โดยสารยังบ่หลายเนาะ
โดย
แม่กำลังเริ่มหลั่งไหลไปเด้
ได้
ในเวลาเวลาเลยเด้
เพราะว่าเที่ยวยนต์นี่นะสิไปลงอยู่
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยเพิ่นต้องต่อจากเวียงจันทน์เพิ่นไปลงอยู่ไสวะ
มา
สุวรรณภูมิบ่
บ่เพิ่นนั่ง บัดนี้เพิ่นก็นั่งอันรถเมื่อ
โอ้ไปลงอยู่เวียงจันทน์น่ะนั่งรถเมื่อ
แม่นั่งเพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะบ่ได้ไกลจากเวียงจันทน์
โอ้
วัดเพิ่นน่ะบ่ได้ไกลจากเวียงจันทน์
ออกจากใจ
อันนี้ฝรั่งเจ้านะ
อืม
สุดท้ายหูน้ำมันอยู่น้องไปประทาน
พี่น้องไปไอ้
พี่น้องถาเบิ่งตอนเครื่องขึ้นกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ต้องจะไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องนะว่านาทีมัน เริ่มจะเริ่มละลายแล้วพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อน
เสียเวลาเนาะ
แม่นถาเบิ่งตอนเครื่องขึ้น
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยที่ได้มาบัดนี้รู้สึกตื่นเต้นแฮง
แต่ได้ลาลุงๆทุกท่านพี่น้อง มีโอกาสเพิ่นก็จะได้มาอีกเทื่อนึงนะพี่น้องครับ
ฝรั่ง อันถ้าเฮาไปคิวโหลดอันข้ามสะพานนี่บ่ค่อยเห็นฝรั่งเด้อพี่น้อง
กับเต็มยุ่นมันก็สองร้อย
แต่มาอันสนามมันบินนี่นะเห็นฝรั่งหลาย
นับนั่นเองวะ
เริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้วเริ่มติดหน่อยแล้ว
สบายดีลุง
อ่าพี่น้อง
โดย
โดยลุงเดินทางปลอดภัยเด้อ
ยนต์กำลังจะขึ้นแล้วพี่น้อง เสียงอัน เสียงยนต์กำลังโกโก้พี่น้อง
โดย โดย
ติดเครื่องแล้วติดเครื่องแล้ว
โดย
ลุงลุงเห็นอยู่บ่
โดย
ติดเครื่องแล้ว
ลุงเห็นกันน้อยบอกก็กันน้อยนั่งนั่งเบิ่งอยู่นั่นนี่
เสียงยนต์แบบเป็นแบบนี้ไปเลย
นั่งท่าลุงลุงอยู่
โอ้ยเล่นมาเลยนะ ยกเล่นมาเลย
ว่าว่าจะย้อนขึ้นก่อนลุงลุง โดย
เพิ่นขึ้นยนต์แล้วก็โทรมา
โดยลุงลุง โดยอยู่ดีไม่แห้งนะลุง อุ้ยก็คือ
เพิ่นขึ้นเพิ่นเพิ่นโทรบอก
โทรมาบอกเห็นอยู่จ้ะ
เห็นบ่
นะ เว้ยนะนะนางกระจุกกระจอยเลยพี่น้อง <laughs> มันกระจกใสเนี่ย
เออเพิ่นเห็น
กระจกมืด
เห็นบอก
เห็น
เวลาเขาเรียนหลุดนี่เขาจะมีแหลกมันขึ้น ขึ้นไป
เขามีเท่เลยมองระเบียบ ให้มันดูคนนะ
ต้องเต็มเนาะเพิ่นจังไปเนาะ
ถ้ากันนั่งเบิ่ง
แต่ละเที่ยวเราต้องเต็มเนาะ
อืมสบายดีพี่น้องเบิ่งยนต์ เบิ่งยนต์เบิ่งยนต์
เป็นได้ยังเนาะ
บ่ได้ยินแล้ว บ่เมาแต่ว่าเพิ่นบอกอธิบายเรื่องยนต์ให้เขาฟังเด้
เพิ่นฮู้อีก
เพิ่นฮู้เบิด
ดังมาแต่
เออ
เป็นได้ยังเนาะ
ลงลง
เป็นไหน
เสียเงินบ่ล่ะ
เงิน
กามี
เออใช้ตัวนี้นั่นมันอยู่ฮัตตลอดบ่
ครับยนต์นี่เพิ่นใส่จักคน
เออตะกี้เอามาแต่เครื่องเอาออกมาแต่เครื่องตัวนี้
จะเห็นกัปตันนี่จักคน
ไม่ก้าวอ้อมมันจ้าบัดไปนะ
เห็นเห็นแต่ขางนี่ขางใต้น่ะบ่เห็นแต่มันจะมีสองคนอยู่แล้ว
แม่
ไม่ใช่กับขับเครื่องบินน่ะ
มาขับเครื่องบินต้องสองคนเนาะ
อ่า สองคนกัปตันน่ะก็ผู้หนึงนี่แล้วก็มีผู้หนึงผู้ซอย
โอ้มีกัปตันแล้วก็มีผู้ซอยกัปตันเนาะประมาณนี้
นี่คือสิเป็นผู้นี้ผู้กัปตันน่ะนี่ ผู้อยู่ในพวงมาลัยนี่
ก็คือเฮาเฮาบ่เคยขึ้นเครื่องบินเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้คือพาน้ำลานเบิ่ง
ป๊าดพวงมาลัยหย่อนเว้าเนาะ ยนต์ก็มีพวงมาลัยบ่
ใช้มีร้านเบิ่งพี่น้อง บอกกับบ่ถือว่าเราก็ไปพี่น้อง
มีทาง
จะมีร้านเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ฮะ เออ ที่กระตามาแบบก็ได้เด้ตะกี้ก็ดิ
เด็กน้อย
เพราะว่ามานํกันนี่มีแต่คนบ่เคยขึ้นเครื่องบิน
ที่กระตามาไปหึ่นก็ได้ เอาขึ้นกินแล้ว
สู่ชาตินี่ขอให้ผู้ขาได้
บ่
เอาเป็นขี่รถแล้ว
ขึ้นเครื่องบินเนี่ยเด้อจักเทื่อ
ข้อยก็สิว่าบ้านนอกเอ้ยบ่เคยเคยขี่ยนต์แม่นบ่เคยอีหลีพี่น้อง
แม่ บ่เคยอะไรพี่น้อง
จะหล่อจะโถ
ขนาดไม่เห็นนั่นสนามยนต์นี่ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตเห็นยนต์ตัวเป็นๆก็ครั้งแรก ก็คือเคยเห็นแต่มันบินอยู่เทิงฟ้าก็แล่นมาส่องเมืองมันรีบเขาก้อนขี้เมฆแล้วก็โอ้ยเสียดายห้องกันหลักหวาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย บัดพอโผล่มาแต่ก้อนขี้เมฆก็พากันห้องใส่อีก
อธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง
กำลังขึ้นอยู่พี่น้อง
บ่มันมันต้อง
ยังไม่อ่อนทางหน้าซ้ำ มาปีนยังไม่มุนซ้ำ
อ่า
รอเครื่องสิออกแล้วพี่น้องบัดนี้
ถามเบิ่งยนต์บ่
ลุงลุงยังว่าอั่นพะอ่าพายายเงิงไปเบิ่งใกล้ๆ
โอ้ยไปเลยค่อยจะเบิ่งเลย มันก็มันขึ้น
แหละพี่น้องเอ้ย เตรียมเพิ่นสิไปแบบใด
ทำได้พี่น้องเตรียมตัวครับ
ประตูก็เริ่มปิดแล้วพี่น้องประตูปิดแล้วยังเหลืออีกไฟเปิดที่ฟ้ากับ
มันติดบันไดอะไรทั่วเริ่มนะพี่น้อง
ไฟไฟอย่างพี่น้องกำลังทำงาน
สตาร์ทเครื่องกันเด้อ
เปิดไฟแมปเออไฟแมปอยู่เทิงพี่น้อง อยู่เทิงก็มีไฟแมป เทิงก็มีแต่ข้างล่างก็มีขาเบิ่งขาเบิ่งครั้งแรกในชีวิตที่
ไปเตรียมตัว
ที่เล่นยนต์โอ้ย
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
เล่นยนต์ถึงครั้งแรก
บอกนายแบบแบบ
เป็นครั้งแรกเลยพี่น้อง
เดี๋ยวได้ได้ใบพัดกำลังใบพัดทางเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง
ที่เคยเห็นเด้พี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล
ใบพัดเปิดแล้วพี่น้องเปิด
้ว ไปแล้วพี่น้องจ๋า
โอ้เปิดก็ได้เปิดพร้อมกันเนาะ เปิดทางใต้ก่อน
อ๋อแน่น่ะ
อืม
กัปตันมีสองคน
มาเลย
เออผู้หนึ่งคุ้มข้างซ้ายผู้หนึ่งคุ้มข้างขวาน่ะสิแม่นคือในโทรทัศน์พี่น้อง
เซ็ตทางนั้นเซ็ตทางนี้พี่น้อง เปิด
คุมใบพัดคนละอันบอก
ไว้แล้วไว้แล้ว
น่าสิแม่นเบิ่งนี่
เริ่มมีลมแล้วพี่น้องลมเริ่มมาแล้วพี่น้องลมเริ่มมาแล้ว อะไรไปพันลมเริ่มมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยนพี่น้องยน
เสียหยังเสียบอล
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว
เสียบอล
เรียกเครื่องบินมาก็เห็นเครื่องบินพุ่น
เออข้างที่สองเริ่มเปิดขึ้นแล้วพี่น้อง
ลมแห้งโกโก้กันดิ อาดพี่น้องพี่น้องเอ้ย
หาลมพัดเนาะ
อาด้โอ้เรื่องเริ่ม
โอ โต
ลมนี่เนาะ
บินแล้ว
นี่นี่เห็นนะนี่แบบเขาแนมแบบตาเปล่าบ่เห็นแต่ว่านี่นี่
เลือกเลือกเลือก ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกในชีวิตที่เห็นยนต์
บินจะซ่าจังใด
เออนะ
ขึ้นพี่น้องมันไม่ได้ขี่
เนาะ
เออ
เห็นยนต์ขึ้น
แนมในตาเปล่าบ่เห็นเลยบัดแนมนี่คือเห็น
ครั้งแรกที่เห็นยนต์ขึ้นพี่น้องเอ้ย
เออแนมแบบตาเปล่าน่ะแบบบ่เห็นใบพัดเลยพี่น้องเลย
ทางทางนั้นเต็มที่แล้วทางนั้นน่ะเรือ
เริ่มขึ้นน้องโต
แม่
หมุนได้ที่แล้วทางนี้ยัง มันจับไปขัดได้ไหมใจ
บ่ยังบ่
จะจับว่ะขาดเครื่องพอดี
ไว้ผักพี่น้องเล่น
โอ้ได้เต็มที่แล้วบาทเลย
เล่น
โอ้ข้างนี้สิใหญ่กว่าข้างนั่นได
อ่า
ไปผัดนะ
แล้วเอามันล็อกล้อแล้วพี่น้อง
มาถ้าบอกงั้นเด็กคือว่าซ่าๆเนาะ
ทราบทราบบ่ทันได้บ่ทันได้ที่ บ่ทันได้ที่ใบผัดบ่ทันได้ที่ ใบผัดบ่ทันได้ที่
แนมๆเปอร์เซ็นต์ไหนๆเปอร์เซ็นต์ไหน
ใบผัดบ่ทันได้ที่
ถอดถอดซ้าย
แน่เบิ่งในกล้องนะฮู้
แม่ มันก่อนมันไว้
แม่
ทอดซ้ายแล้วทอดซ้ายแล้ว
เพิ่นเก็บซ้ายแหละพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ฮู้ว่าซ้ายหยัง
เลี้ยว พวก
รุ่นรุ่นพี่น้อง
ลาวพี่น้องลาย
โอ้ อ่า บ๊ายบาย
เวียง
ลุงลุงนางอยู่ใจเด้เนาะพี่น้อง
เวียงไปแล้ว
ลงลงเห็นอยู่บ่
มันบ่ได้น้อยสามสี่สองสองแปด
อ๋อไปแล้วพี่น้อง
เลี้ยวมาง่ายๆเลยเนาะ
ไปแล้วพี่น้อง
เลี้ยวง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องบิน
อันกัปตันเพิ่นก็บ๊ายบายเท่าไหร่
เออ
กัปตันเพิ่นก็บายบายเฮา
โอ้ย
โอ้พี่น้องถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้ารุ่น
แน
ไปพี่
ถ้ารุ่น
่ไปแล้วมีจีรีพี่น้องเลย
น้องไว้ไปแล้วสัตว์จะกล้าไปละ
อ่าเดินทางปลอดภัยนะหลวงลุง
เอฟเอฟสิบมานี่
ก็ให้ลงๆเดินทางปลอดภัยเนาะก็ให้เดินทาง
ใช่เย็บหัวพี่น้องเอ้ยพาไป
แม่เบิร์ด
โดย
เรื่อง
ทุกคนพี่น้องเลย
สวัสดิภาพพี่น้อง
เออ
ไปลุงลุง
ลงลงบอกเกิดทั้งเนื้อทั้งไต่เนี่ยเนาะ
เนื้อหมดแล้วอ่ะเนื้อหมด
ทั้งเนื้อประมาณนี้
พี่น้อง
ล่าวังนัวไปเวียงสิไปทางไหน
เตอร์ลงเตอร์โค้งนะ
ฮะ
ลงไต่ลงไต่เออทางเนื้อเนี่ยบ่ได้บินแสดงว่า
โอ้
คือทางไต่จะจะโง่จะโง่ขึ้น
เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้บัดไปเรียนมันเลย
เอ็ดเหยียบเหยียบคนคนคนเลขแล้วพี่น้องคนเลขแล้วไปแล้วเครื่องบินจะออกแล้ว
โอ้ไปแล้วพี่น้อง หันมาเบิ่งเครื่องบินแล้วก็หันมาเบิ่งคน
ลาบทราบว่าสบายดีเนาะ โอ้ย
อ่าตัวเนาะ
เอาขึ้นเตียนมันเอาขึ้นครับขึ้น อ่าสำนีพี่น้องเอาพอสำนีแหละ
ได้มันก็ก็ค่อยเคลื่อนดินขึ้นเคลื่อนดิน
พอจบสำนีแล้วขอบคุณนะที่เบิ่งชมพี่น้องเอ้ย
ไปครับกับเมื่อโอ้ยกินฮอดลงๆเนาะ
มันมันมาทันขึ้น
โทรศัพท์จนห่อนเลยป่านนี้โอ้ยสบายดีพี่น้อง
เมื่อน่ะ เนาะใจหายเนาะ
ใจหายแบบแบบเนาะ อยากขี่เลย
มาขึ้นนะแม่ดักมัน
<laughs> อยากขี่อ่ะจ้ะ
มันจะขึ้นมันก็สั่นแห้งแล้ว
โอ้
เออ
แต่ละคนยืนถาเบิ่ง
เออมันไปพุ่นมันมันนี่มันสิมาไหวพี่
รอ
ถามมาแล้วมันจะ
ยายเงิงยายเงิงสิเป็นคนหู
มันสิมาไหวเนื้อบ่ายทางแม่
มันจะโค้งมันจะสั่นกันไม่ไหว
มันจะตั้งหลัก
ได้พี่น้องกลับมาอะไรขึ้นขึ้นแล้วนี่อันนี้ต้นสิขึ้นนะอันนี้
ประมาณร้อยแล้วนี่เนาะ
โอ้ยลงไป
ขึ้นแล้ว
ครั้งแรกพี่น้องเลย
โอ้ย
ตื่นเต้นแห้ง
ลงลงไปแล้
ของเลี้ยงก็อยู่ทางนี้เนาะมันก็ขึ้นทางนี้เนาะไปพี่น้องพ่อกันคลิปหน้า
ว เมื่อแล้วพี่น้องจ้าลาแล้วพี่น้องมาพบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้อง
อยาก อยากไปขึ้นครั้งแรก
เมื่อสิไปสัมภาษณ์แต่ละคน ยังบ่ลา โอ้ เบิ่งเบิ่งเป็นอะไรพากันตื่นเต้นบ่เดี๋ยวนี้
มันมันสิขับไม้ได้น่ะ หาได้มันสิขับไม้อยู่
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยลาเลยยายงงยายงงเมื่อเด้อ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วเมื่อ